สวัสดีครับ ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการตอบข้อโต้แย้งและการปิดการขายนะครับ สมมุติลูกค้ามีข้อโต้แย้งบอกเราว่า ขอปรึกษาภรรยาก่อน อันนี้เราจะมีวิธีการตอบข้อโต้แย้งอันนี้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คุณลูกค้าครับ ทันทีที่คุณลูกค้าบอกว่า ขอปรึกษาภรรยาก่อนเนี่ย ผมรู้สึกปลาบปลื้มใจแทนภรรยาคุณลูกค้าจริง ๆ เลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ที่ผมไปนำเสนอส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ น้อยคนมากๆเลยนะครับ ที่จะให้เกียรติภรรยาเนี่ย เหมือนคุณพี่ตอนนี้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดวันเนี้ยภรรยานั่งอยู่กับเราจริง ๆ เนี่ยครับ นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เขาจะต้องบอกว่าโหเขาเนี่ยโชคดีมากๆเลย เขาเลือกไม่ผิดเลยที่ได้สามีเป็นคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าคิดว่าจริงไหมครับ คุณลูกค้าครับ สมมุติว่าวันเนี้ยเราไปตลาด เราไปเจอร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ คนเนี่ยห้อมล้อม คนเนี่ยต่อแถวซื้อของเนี่ยล้นออกมานอกร้านเลย คนเยอะมากๆเลย เราก็เดินไปดูนะครับ เดินไปดูก็พบว่าเขาติดป้ายที่หน้าร้านว่า ทุเรียนที่อร่อยที่สุดในโลก ซื้อได้ที่ร้านนี้นะครับ แล้วพี่ก็ลองไปชิมดู โอ้โห มันอร่อยจริง ๆ สมคำร่ำลือที่เขาพูดกัน แล้วก็ที่เขาเขียนติดไว้นะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงอย่างที่เราคิดด้วย แล้วมันก็อร่อยจริง ๆ ด้วย ผมถามคุณลูกค้าหน่อยนะครับว่า คุณลูกค้าก็รู้นะครับว่าแฟนคุณลูกค้าชอบทุเรียนเนี่ย คุณลูกค้าจะเดินกลับไปบ้านไปถามเขา หรือคุณลูกค้าจะซื้อไปฝากเขาแบบเซอร์ไพรส์เลยครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าครับ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเราซื้อไปฝากเลย ผมรบกวนคุณลูกค้าเซ็นเอกสารตรงนี้เลยนะครับ ลายเซ็นคุณลูกค้า จะเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อที่จะบอกว่าคุณลูกค้ารักภรรยาของคุณลูกค้ามากที่สุดในโลกแล้วครับ ดังนั้นรบกวนคุณลูกค้าเซ็นเอกสารตรงนี้เลยนะครับ ทุกท่านครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียในการตอบข้อโต้แย้ง เพื่อจะนำไปสู่การปิดการขายลูกค้าให้ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับตัวแทนขายประกันที่อยากจะเอาทักษะนี้เอาไอเดียนี้นะครับ ไปตอบนะฮะข้อโต้แย้งที่บอกว่าปรึกษาภรรยาก่อน คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ มาบอกทุกท่านอีกครั้งในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ